เอาวัยรุ่นมาใช่ไหมพี่เอาวัยรุ่นฝั่งนี้มาใช่ไหมผมมีหนึ่งคนนะ
ใครอ่ะ
เดี๋ยวผมไปหยิบมาไม่รู้แหละผมมีวัยรุ่นอีกหนึ่งคนของผมมาเอา อันนี้ลงได้ไหมเอา
เอามาเลยคิ้วผมกำลังสวยด้วย
เดี๋ยวผมจะพาวัยรุ่นมาเต้น สวัสดีครับคุณแม่ครับ
แม่แก้วอ่ะ
จะเป็นเกียรติมากเลยถ้าเกิดคุณแม่จะขึ้นมากับหนู ไปเต้นไปเต้นบนเวที ขออนุญาตครับคุณแม่ครับนั่นนะ เป็นไงล่ะ เอาดิของพี่สามสี่คนจะสู้ของผมไหมล่ะเอาเอาดิเอา แม่จ๋า แม่หนูขอลูกสาวแม่นะ เฮ้ยอย่าไปใกล้อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้แม่จ๋ามานี่ เอาแล้วผมได้ฝั่งนี้แล้ว
ใครออกแบบชุดให้อ่ะ รองเท้ากังฟูเฟี้ยวมากเลย หนูเล่นกับกายกรรมด้วยเหรอลูก ชื่อน้องอะไรคะเนี่ย
โบค่ะ
น้องโบ หนูอ่ะ
พินค่ะ
ฮะ
พินค่ะ
น้องพิน หนูอ่ะ
แนนค่ะ
น้องแนนขี้ตาลูกข้างซ้ายลูกโอเค ต้องมีคนต้องมีคนแคะบ้างอะเชื่อดิ
ไปอำ ไปอำเขา
หนูชื่ออะไรลูกอุ้ยแม่ ชื่อแม่อะไรครับ
ชื่อแม่แฝดค่ะ
ไอ้นะฮะ
แม่แฝดค่ะ
แม่แฝดแม่แฝด มีลูกมีอะไรหรือยังครับแม่ คนไหนลูกแม่ อีแก้วนี่นะ
เขาสวยนะพี่
อันนี้ลูกสาวคุณแม่ แม่ลูกแม่ก็เป็นแดนเซอร์ผมดู ท่าเต้นแม่หน่อยได้ไหม ดนตรีมาดนตรีมาให้แม่ดิ โอเค ช่วยค่าไฟหน้าบิ๊กซีคนละห้าบาทครับ แม่เต้นเหมือนพวกออกกำลังกายหน้าบิ๊กซีอ่ะ
แม่ก็ชอบออกแอโรบิกแดนซ์
น้อง น้องสามคน เต้น ดนตรีมา ให้มันมี step หน่อยลูก ให้มันมี step สักนิดนึง ลูกค้าจะได้เห็นลูกค้าจะได้เข้าเข้าใจหรือเปล่าแล้วเราเปิดแข่งใกล้ๆกับ โลตัสด้วย แล้วพนักงานโลตัสสวยกว่าเราเยอะมานี่มา หนูโชว์เลย เร็วๆเดี๋ยวพี่พาไปสักคิ้วดูคิ้วพี่เป็นไง สักเสร็จเดินออกจากร้านคนแม่งทักกูเป็นชินจังเลยจ้ะ พี่ไปไหนพี่ชินจัง หนูมานี่เลยเราเลย มีผัวใช่ไหมตัวนิ่มมากเลย
ทำไมอ่ะทำไมต้องตัวนิ่มเวลามีแฟนอ่ะ
ฮะ
ทำไมต้องตัวนิ่มเวลามีผัวแล้วอ่ะ
อยากรู้ไหม
อยากรู้
พาเมียมึงมาบ๊อบบี้
ถึงว่าหลังๆในตัวนิ่มจังเลยไอ้เนี่ย
แน่ น้องพี่ขอดูดนตรีมา โอเค ไปสามคนเข้าเคาน์เตอร์เดี๋ยวนี้ เต้นยกยกแยกแยกถ่ายรูปยัง เอามา ใช้เวลานานไหมลูกกว่าจะเอาตัวเข้ากางเกงได้เนี่ย ฮะ
ไปอำเขา
นั่นเนี่ยจะเป็นสะบัด เชิญครับผม อันนี้หัวหน้าเหรอ
ผู้จัดการป่ะครับ
หัวหน้า ได้ใช่ไหมลูกน้องออกมาทำแบบนี้ได้เนาะ โอเค อ๋อถ่ายรูปอ่าโอเคมาเอายังไงเอาท่าไหนดี ทีละคนด้วย ทีละคนด้วยเซเว่นก็ไม่ได้จ้างกูมาด้วย คือตลาดจ้างมา ทีละคน เอาทำไมอายก็เอาลูกเอา อืม นั่นแน่โอบนะอ่อนแน่ นั่นเขาเดินพาลูกมาเที่ยวสวนน้ำป่ะเนี่ย โอเคนะคะ โอเค อะไรนะคะ จักรแลหนีบหัว แหมที่อื่นเธอหนีบพี่ยังไม่พูดเลยนะ ถือว่าเป็นตลาดห้วยพลูเป็นตลาดที่เปิดใหม่ นะฮะ
พี่บอล
นี่เขาถ่ายเลยสองกล้องเลย เอาไปลงที่ไหน เอาไปลงที่ไหนพี่ ฮะ อะไรนะ
ฮัลโหล
อะไรวะ ว่า เอาหนูไปไหนลูกหนู
ไปแล้ว คุณแม่ไปพักผ่อนก่อน
ให้คุณแม่ไปพักผ่อน คุณแม่ เอาตู้เย็นไปเครื่องหนึ่งตู้เย็นมือถือ
กระติกน้ำ
อันนี้แจกป่ะ จับฉลากโอ้จับฉลากแล้วแจก ผมบอกได้เลย คุ้มมาก เป็นตลาดเปิดใหม่แล้วมีแจกของด้วยเป็นบางตลาดแจก นิดๆหน่อยๆแจกเล็กๆน้อยๆ อาทิตย์ที่แล้วเคยไปเล่นมางานเปิดตลาดแถวอยุธยาแจกอะไร แจกตู้เย็น แจกแอร์ ที่นี่พัดลม กระติกน้ำ เนี่ยอันนั้นได้ไปไอ้ที่ต้องแบกกลับบ้านโอ้โหต้องเหมารถ นี่ครับเดินถือกลับสบาย
ไม่อำเขา
มีพ่อพ่อแม่แม่เยอะแยะเลยนะฮะ มีมาเยอะแยะเลย สวัสดีคุณพ่อด้วยนะครับพ่อสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ทำไมเรียกเขาพ่อครับ
นับถือท่านให้เกียรติท่านเรียกท่านว่าพ่อ
อ๋อ อยู่ไหนเอ่ย
อยู่ไหน ถามกูก็นึกว่ามีอะไร อยู่ไหนเออพ่อมาใครพ่อ พ่อพ่อมาใครไอ้เน่งเน่ง ไปถามพ่อมาใคร นี่ไงคุณพ่อนี่ไงคุณพ่อ
ไปเรียกเขาพ่อเหรอ
ก็คุณพ่อให้เกียรติท่านอายุท่านเยอะ
เขาเคยได้แม่มึงเหรอ
นับทะลึ่ง ให้เกียรติท่านเรียกท่านว่าพ่อ เออ
ขอโทษครับพ่อ
อ้าวแม่มึงก็โดนเหรอ แม่สบายตัวมาแป๊บเดียวได้ล่อแม่เราสองคน อย่าทะลึ่ง หืมกินบุหรี่หึ่มเลยมึงเอาอีกแล้ว นี่อยู่ทีเดียว หืมไปถามที่พ่อ โอ้ย ไปถามที่พ่อมาใคร เนี่ยแล้วมึงก็เดินผ่านคนเขาก็เหม็นบุหรี่มึงอะ เลยเลยเลย เลยเออ เอาให้เป็นอย่างใจ ไปกลับรถทัวร์เลยแล้วมึงอะ ว่าไง
พ่อมากับลูก
อ๋อ ไปถามที่คุณแม่มาไหม ไปคุณแม่มาไหมเนี่ยเห็นไหมพอดูบุหรี่แล้วก้าวเก้าแล้วช้าเนี่ย ว่าไง
ไม่ได้มา
ไม่ได้มา ไปถามที่พ่อกลับกี่โมง พ่อกลับกี่โมงจะเก่าทำไมเล่นอยู่บ่อยๆ ไม่ดึงให้เขารู้ตัว เขาได้กินบุหรี่มึงไงเขาก็เลยรู้ไงว่าไง
กลับตอนตลาดเลิก
โอ๊ยไปถามที่พ่ออยู่แถวไหน ครั้งที่สามก็น่าจะตกกันแล้ววิ่งเอาให้เหนื่อยเลยสัส ไอ้ยมาแล้วทีเด็ดแล้วทีเด็ดเอาทีเด็ดว่าไงว่าไง
พ่อบอกให้มึงอะลงไปถามเองเลย
พ่อพูดเปล่า ไปถามที่พ่อชื่ออะไร พ่อชื่ออะไร ว่าไง
พ่อชื่อดอน
พ่อชื่อดอนเหรออ๋อแล้วลูกชื่ออะไรถามด้วยลูก
นี่เขาไม่ได้มาแจ้งประวัติเออ
เขาไม่ได้ไปแจ้งประวัติ หนูมาใครลูก มาใครลูก น่ารักมากเลย แม่เห็นเด็กแล้วน่ารักมาก มึงวิ่งไปไหน วิ่งวิ่งไปไหน
มึงก็ให้กูถามอีก
ขอบคุณเงินรางวัลเอาไม่ใช่โอเค อันนี้กะอยากได้อะไรอยากได้อะไรไม่โทษโทษ มาชิงโชคอยากได้อะไรลูก
อยากได้คุยค่ะ
ไอ้เฮียตลาดแจกควยด้วยเหรอเนี่ย ไอ้เด่ง มึงไปเอาตัวนี้มาให้กูสิ มึงหยิบมันขึ้นมา หายากนะ เขียนชื่อที่อยู่มาชิงโชคหวย แม่ ชอบจังเลยผู้หญิงแบบนี้ ขึ้นมา ขึ้นมานี่ ชื่ออะไรครับ
ชื่อพรค่ะ
ฮะ
ชื่อพร
น้องพร น้องพรกินอะไรเป็นอาหารแล้วลูก
น้ำ
น้ำจากไหนครับ
จาก จากคุย
กูเจอแล้วสินค้าโอท็อป นี่คือช้างเผือกนครชัยศรี วันนี้กี้เมื่อกี้คุณเขียนชื่อที่อยู่มาชิงโชค อยากจะได้ของอะไรครับ
ไม่อะ
เอ้า
เลย
เอาแล้วหนูเขียนมาเพื่อ
ได้คุย
อ๋อ อันนี้หนูไม่ต้องไม่ต้องเขียนให้เสียเวลาลูก หนูมีแรงปั่นแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้ลูก อายุเท่าไหร่
ยี่สิบห้าค่ะ
ยี่สิบห้า โดนหรือยัง
สามสิบกว่าแล้ว เอวแล้วอะ
ฮะ
รอบเอวแล้ว
รอบเอว ไหนเปิดหัวดูหน้าดิเปิด แฟนมาไหม
ไม่มีอ่ะ นี้แหละ
ฮะ
มาหาแถวนี้แหละ
มาแถวนี้แหละ มาแถวนี้แหละ อ่า ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ เต้นเต้นได้ไหมเอางี้ หมากัดจัดหมากัดมาสักเพลง โอมาทนาอะไรแม่มา โอมาทนาอะไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าเห็นแล้วไม่น่าโดนใหญ่คนแม่ทันนึกสนุกคุณขยับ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 เข้ามาไวๆลองดมจะไว้ตรงหน้าคุณชอบสนุกเฮฮากันหรืออย่างไรผมมาหลายคนเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนบ้านมันแม่นึกรำคาญเลยสายใจที่มา อยู่ที่ข้างรั้วให้เพื่อนมาโผล่หัวไปดูข้างในจงเข้าไปดูว่าเขาอยู่หรือเปล่าถ้าได้ยินมาเห่ารีบออกมาไวๆน้องสาวจ๋าดูหมายพี่ด้วยอย่าปล่อยให้หมามันกัด
พี่เมย์คลางตัวอย่างให้น้องดูเดี๋ยวหนูทำตาม คลางมาลูก
เมย์เดี๋ยวเข้าเซเว่นซื้อที่ฉีดจักรแลด้วยนะลูก ชื่อน้องอะไรนะลูก
น้องพร
น้องพร คลางมา ดนตรีไม่ต้องเลย เหมือนอีนี่มาพร้อมรบ <laughs> มาคลางมา
อ๋อ อ๋อ
ใช่หนูไหมที่เคยมีแฟนเป็นเทรนเนอร์ออกโหนกระแส น้อง ระหว่างคลางใส่ชื่อพี่ลงไปด้วย ใส่ชื่อพี่ไปด้วย
อ๋อ อ๋อ พี่บอลเหรอ
หนู อะไรนะ
จะเสร็จแล้ว
หนู คลางโอเคชื่อโอเค ระหว่างคลางเรียกชื่อจิกหัวพี่ด้วยลูก โอ้ยไม่ต้องเขินแล้วขนาดนี้แล้วลูกเอ้ย จัดมาโอ้ยถูมือด้วย นี่กะเอาผมกูล่วงเลยมั้งเนี่ย คลางแล้วจิกมา
อ๋อ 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 อ๋อพี่บอลเหรอจะเสร็จแล้วพี่อ่ะ อ๋อ อ๋อเลียแล้วพี่เลีย
โตตึงนครชัยศรีป่ะหนูเนี่ย ไม่ธรรมดา เอาอย่างนี้ น้อง เดี๋ยวน้องเต้นกับสิงโตนำโชคหน่อย สิงโตนำโชค มา โอ้หาที่เด็ดให้ไล่ตัก
I just wanna.